มาราถาดินแดนแห่งนักรบมีผู้กล้ามากมายได้ถือกำเนิดขึ้นนับไม่ถ้วน แต่ประวัติศาสตร์มักจะพูดถึงแค่ชัยชนะและความพ่ายแพ้ เพราะว่าศึกที่ปานิปัตนั้นเป็นประวัติศาสตร์ก็ไม่สามารถบอกได้ว่าเป็นชัยชนะหรือความพ่ายแพ้ และนี่คือศึกครั้งที่ 3 ของปานิปัตสทาศิวะ ผู้บัญชาการแห่งมาราถาได้นำกองทหารเตรียมเข้าห้ำหั่นกับผู้บุกรุกจากอัฟกัน และเหตุการณ์ก่อนหน้าสงครามในครั้งนี้ได้เกิดขึ้นในปี 1758 ธงของมาราถาได้โบกสะบัดไปทั่วอินโดสถาน เรารบชนะทุกศึก แต่ทว่ามีหนึ่งอาณาจักรที่เราไม่สามารถปราบลงได้ อาณาจักรนิสซัน ณ ป้อมปราการอุตคีรี กองทัพมาราถาล้อมป้อมอุคีรี และโจมตีอย่างต่อเนื่องเพื่อจะได้ปิดศึกครั้งนี้ให้เร็วที่สุด แต่พวกเขากลับไม่สามารถตีปราการแห่งนี้ได้ เนื่องจากฮิบบาฮิมคาน แม่ทัพปืนใหญ่ของปราการนี้ เป็นแม่ทัพผู้มีประสบการณ์มากกว่า 20 ปี ที่สำคัญเขามีความสามารถในการสั่งพลปืนใหญ่ได้อย่างยอดเยี่ยม และความสามารถนั้นทำให้ฝ่ายมาราถาไม่สามารถยึดป้อมปราการนี้ได้สักที โดยกองทัพมาราถาได้ส่งแม่ทัพทั้ง 3 คนมาจัดการป้อมปราการนี้ ทั้ง 3 เป็นญาติของกษัตริย์แห่งจักรวรรดิมาราถา ลาโคพา น้องชายพระราชา ซามเช เป็นญาติของพระราชา และสทาศิวะ เป็นญาติพระราชาเช่นกัน สทาศิวะเปรียบเหมือนความเข้มแข็งของอาณาจักร เพราะเขาคือแม่ทัพผู้มีฝีมือในการรบดีที่สุด สทาศิวะผู้บัญชากองทัพมาราถาจึงได้นำคนลอบเข้าไปในกำแพงเมือง แล้วเปิดประตูจากด้านใน เพราะถ้าหากยังรบยืดเยื้อยิงปืนใหญ่ใส่กันไปมา พวกเขามีแต่จะเสียเปรียบได้ เพราะปืนใหญ่ของฝ่ายข้าศึกนั้นเก่งกว่าพวกเขาเป็นอย่างมาก การต่อสู้ในกำแพงนั้นเป็นไปอย่างดุเดือด จนกระทั่งพวกสทาศิวะสามารถเปิดประตูเมืองได้สำเร็จ ทัพม้าของมาราถาก็เคลื่อนทัพบุกเข้ามาในป้อมปราการ และเข้าจัดการทหารในป้อมปราการ สุดท้ายแล้วฝ่ายมาราถาก็สามารถเอาชนะได้ สทาศิวะต้องการไว้ชีวิตอิบบาฮิมคาน เพราะเขาเห็นว่าชายผู้นี้มีความสามารถในการบัญชาการปืนใหญ่ และปืนใหญ่ที่ยึดมาได้นั้น ถ้าขาดชายผู้นี้ไป แม่ทัพที่เป็นคนสั่งการก็ไม่มีความหมายอะไร เหมือนกับเป็นแค่ปืนใหญ่ที่ไม่สามารถใช้งานได้ หลังจากนั้นพวกเขาก็ยกทัพกลับเมืองหลวง ทั้งสามได้นำชัยชนะกลับไปให้กับทุกคน ถือเป็นชัยชนะที่สำคัญกับอาณาจักรเป็นอย่างมาก เพราะตอนนี้ทุกเมืองในฮินโดสถานก็ตกอยู่ภายใต้การปกครองของมาราถาทั้งหมดแล้ว สทาศิวะจึงได้แนะนำให้อิบราฮิมคานให้กับพระราชาได้รับรู้ ชายคนนี้คือแม่ทัพผู้บัญชาการปืนใหญ่ได้อย่างยอดเยี่ยม ซึ่งตอนนี้ได้ตกลงแล้วว่าจะเข้ามาร่วมกับพระองค์ แต่แม่ทัพหลายคนกลับไม่ไว้ใจชายผู้นี้ แต่สทาศิวะก็ยังมั่นใจว่าแม่ทัพผู้นี้จะทำประโยชน์ให้กับชาติบ้านเมืองได้อย่างแน่นอน และฮิบาฮินคานมีการปฏิญาณตนต่อหน้าทุกคนว่าจะภักดีกับอาณาจักรมาราถาและจะยอมตายเพื่ออาณาจักรแห่งนี้ หลังจากนั้นพวกชาวเมืองก็เฉลิมฉลองกับชัยชนะในอย่างยิ่งใหญ่ พระราชาจึงได้มอบดาบให้กับสทาศิวะ และนี่คือเครื่องหมายที่แปลว่าสทาศิวะจะมีอำนาจทางการทหารสูงสุดในแผ่นดินแห่งนี้ แต่ราชินีกลับไม่พอใจพระราชาที่มอบอำนาจให้กับสทาศิวะมากจนเกินไปขนาดนี้ เนื่องจากพระราชินีไม่ไว้ใจสทาศิวะที่เป็นลูกพี่ลูกน้องกับพระราชาอยู่แล้ว นางกลัวว่าสักวันหนึ่งสทาศิวะผู้ที่มีอำนาจสูงสุดทางทหารจะคิดก่อการกบฏยึดอำนาจของพระราชาได้ พระราชาคัดค้านในสิ่งที่ราชินีคิด พระราชาไว้ใจสทาศิวะเป็นอย่างมาก ด้วยความที่เป็นลูกพี่ลูกน้องกัน และทั้งสองคนก็เติบโตมาด้วยกันอย่างใกล้ชิดสนิทสนม และที่ผ่านมาสทาศิวะก็ทำทุกอย่างเพื่อประโยชน์ของมาราถามาโดยตลอด แต่ดูแล้วราชินีก็ยังเป็นกังวลใจอยู่ดี และพระราชินีก็ยังกังวลตลอดด้วยว่า นางกลัวว่าอนาคตลูกชายของนางจะทำยังไง ถ้าสทาศิวะได้ยึดอำนาจขึ้นมาจริงๆ พระราชาไม่รู้ว่าจะหาเหตุผลไหนมาอธิบายให้นางฟัง และเมื่อราชินีไม่สบายใจพระราชาจึงต้องตามใจนาง และก็ถามไปว่าแล้วเจ้าต้องการให้ข้าทำยังไง และสุดท้ายแล้วพระราชาก็ต้องยอมพระราชินีทำตามที่นางต้องการ ถึงแม้ว่าในใจของพระองค์เองก็ไม่เห็นด้วยเท่าไหร่ก็ตาม พระราชาจึงเรียกสทาศิวะเข้ามาพบ และบอกกับเขาไปว่าสทาศิวะจะถูกย้ายตำแหน่ง จากผู้บัญชาการทหารสูงสุดไปเป็นรัฐมนตรีการคลัง จากนักรบผู้เก่งกาจต้องกลายมาเป็นนักบัญชีคุมการคลังของอาณาจักร หน้าที่ที่ต่างกันเป็นอย่างมาก โดยพระราชาจะให้คุโนจีเป็นคนช่วยแนะนำในหน้าที่ใหม่ของสทาศิวะ และเมื่อมีคำสั่งเช่นนี้ออกมาหลายฝ่ายก็ตกใจมาก ว่าทำไมอยู่ๆถึงส่งคนที่มีความสามารถทางการทหารไปทำบัญชีซะอย่างนั้น แต่เมื่อนี้เป็นคำสั่งของพระราชา สทาศิวะเองก็ยินดีที่จะทำตามโดยไม่มีความสงสัยใดๆทั้งนั้น ระหว่างที่กำลังเครียดกับการรับตำแหน่งใหม่อยู่นั้น คุณหมอสาวก็เข้ามาหาสทาศิวะ นางมีชื่อว่าปาลาตี โดยทั้งสองคนรักกันมาตั้งแต่ยังเด็กและรักกันมากด้วยซ้ำแต่สทาศิวะเขาเกิดมาในตระกูลนักรบ พ่อของเขาเป็นนักรบที่ต่อสู้เพื่ออาณาจักร และก็ตายในสนามรบเยี่ยงวีรบุรุษ แต่ประเด็นก็คือพ่อของสทาศิวะได้ถูกสังหารในสนามรบ ก็เหลือเพียงแม่และสทาศิวะได้เติบโตขึ้นมา ทำให้สทาศิวะกลัวการมีครอบครัว กลัวว่าจะต้องออกไปรบ แล้ววันหนึ่งจะต้องทิ้งภรรยาและลูกให้เติบโตอยู่เพียงลำพัง นั่นเป็นเหตุผลที่สทาศิวะปฏิเสธการแต่งงานกับปาวตี ส่วนปาวตีเธอก็พยายามจะขอสทาศิวะแต่งงานอยู่หลายครั้ง แต่ก็ไม่สำเร็จสักทีซึ่งสทาศิวะก็ยังเดินหน้าปฏิเสธการแต่งงานอยู่เสมอ ส่วนปาวตีก็ยังยืนยันว่ายังไงจะต้องขอสทาศิวะแต่งงานให้จงได้ วันนี้สทาศิวะกำลังเครียดกับเรื่องการเมืองภายในอยู่แล้ว เขาจึงเผลอใช้อารมณ์กับปาวตี ผลก็คือทำให้ปาวตีเธอโกรธและงอนสทาศิวะไปอย่างมาก ขณะที่ทั้งคู่คุยกันอยู่นั้น ราชินีก็เห็นความใกล้ชิดของทั้งคู่ ราชินีก็เห็นว่าต้องหาทางกำจัดปาวตีออกไปให้ไกลจากวัง เพราะอาณาจักรมาราธานั้นมีการแบ่งวรรณะอย่างชัดเจน ซึ่งปาวตีมีวรรณะที่ต่ำกว่าสทาศิวะนั้น ถึงแม้ว่าสทาศิวะเองเขาก็ไม่ได้คิดอะไรก็ตาม แต่ราชินีนางไม่ต้องการให้คนวรรณะที่ต่ำกว่า เข้ามามีบทบาทในตระกูลของนางได้ ราชินีจึงได้ออกคำสั่งให้ย้ายปาวตีไปอยู่ในเมืองอื่นทันทีสทาศิวะเองก็ยังยืนยันว่าการทำงานแบบนี้ยังไงเขาเองก็ไม่สมควรที่จะมีครอบครัวซึ่งถ้าจะมีครอบครัวแล้วไม่มีเวลาดูแลเขาขอไม่มีดีกว่าแต่พี่สะใภ้ที่เป็นภรรยาของลูกพี่ลูกน้องคนหนึ่งก็บอกว่าไม่ว่าเจ้าจะทำงานด้วยปากกาหรือว่าดาบสุดท้ายมันก็เป็นแค่งานแต่ชีวิตที่ดีนั้นจะเริ่มขึ้นมาเมื่อเจ้ากลับมาบ้านแล้วมีครอบครัวที่อบอุ่นรออยู่สทาศิวะก็เริ่มคิดแล้วว่าจริงๆแล้วมันก็คงถึงเวลาแล้วที่จะต้องแต่งงานสทาศิวะจึงได้ตัดสินใจตามหาปาวตีแต่นางก็ถูกราชินีสั่งย้ายไปแล้วเขาจึงตามหานางและขอให้นางออกมาพบแต่นางไม่ยอมพบสทาศิวะสทาศิวะจึงเอามีดกรีดมือตัวเองและขอให้นางออกมารักษามือให้กับเขานางเป็นหมอยังไงก็ต้องมาหาสทาศิวะแน่นอนและนางก็ออกมาหาสทาศิวะจริงๆและทั้งคู่ก็ได้ปรับความเข้าใจกันสทาศิวะก็ขอโทษกับสิ่งที่เขาทำลงไปแต่นางก็เข้าใจผิดอยู่เรื่องหนึ่งเพราะพระราชินีไม่ต้องการให้นางมีวรรณะที่ต่ำกว่ามาแต่งกับสทาศิวะและปาวตีก็เข้าใจผิดมาโดยตลอดว่าสทาศิวะไม่ยอมแต่งงานกับนางเพราะว่าคิดเหมือนกับพระราชินีที่คิดว่าวรรณะของนางนั้นต่ำกว่าจึงไม่เหมาะสมกันแต่สทาศิวะก็อธิบายให้ฟังว่าปาวตีเข้าใจผิดแล้วที่สทาศิวะไม่แต่งงานก็เพราะว่าตระกูลนักรบของเขาจะมีชีวิตไม่แน่นอนเขากลัวว่าสักวันหนึ่งถ้าออกศึกแล้วเกิดถูกสังหารกลางสนามรบแล้วครอบครัวของเขาจะอยู่ยังไงนางก็บอกกับสทาศิวะไปว่าท่านใช้ชีวิตด้วยหวาดกลัวอนาคตแบบนี้ได้ยังไงกันเราควรจะอยู่กับปัจจุบันแล้วท่านคือปัจจุบันของข้าสทาศิวะจึงได้ตัดสินใจจะแต่งงานกับปาวตีชีวิตคู่ของทั้งสองก็ดูมีความสุข หลังจากที่สทาศิวะได้รับตำแหน่งรัฐมนตรีการคลังมาแล้วสทาศิวะก็ทำหน้าที่อย่างสุดความสามารถของเขาถึงแม้ว่ามันจะไม่ตรงสายของเขาก็ตามและทุกอย่างก็ราบรื่นไปได้ด้วยดีจนกระทั่งวันหนึ่งการเก็บส่วยจากเมืองขึ้นก็เริ่มมีปัญหามีเมืองอยู่เมืองหนึ่งที่อยู่ทางเหนือไม่ยอมจ่ายส่วยที่สำคัญคือแม่ทัพของเมืองนั้นยังเป็นลูกหนี้ที่กู้ยืมเงินไปแล้วไม่ยอมจ่ายคืนด้วยซึ่งพวกเขาเองมีการส่งสารไปทวงหนี้มาหลายครั้งแล้วแต่ฝ่ายนั้นไม่ยอมจ่ายสักทีสทาศิวะจึงได้ใช้ไม้แข็งเขาจึงสั่งให้แม่ทัพที่ประจำแดนเหนือไปจัดการกับเรื่องนี้ซึ่งท่านแม่ทัพก็เดินทางมาตามคำสั่งของสทาศิวะและแม่ทัพของสทาศิวะก็ได้สั่งให้ประกาศปลดแม่ทัพนาจิบทันทีซึ่งแม่ทัพผู้นี้มีการกระทำที่ส่อแววว่าจะเบี้ยวหนี้และดูเหมือนว่าตอนนี้กำลังสนับสนุนให้พระราชาอาณาจักรนี้แข่งข้อกับทางมราถาพระราชาก็ไม่ได้คัดค้านอะไรเพราะว่าที่เกรงกลัวอำนาจบารมีของมราถาอยู่แล้วทำให้ท่านแม่ทัพนาจิบถูกปลดจากตำแหน่งทางการทหารทันทีซึ่งพระราชาแดนเหนือก็ไม่อยากจะทำแบบนั้นเช่นกันแต่มันจำเป็นจริงๆเพราะในดินแดนนี้ไม่มีใครกล้าแข่งข้อกับอาณาจักรมาราถาได้นาจิบที่เสียผลประโยชน์ไปเต็มๆก็ไม่สามารถที่จะอยู่เฉยได้เขาจึงเสนอให้พระราชาแข่งข้อกับมราถาไปเลยแล้วหันไปเป็นพันธมิตรกับอาณาจักรอัฟกันซึ่งเป็นจักรพรรดิแห่งอัฟกันแล้วก็เป็นอริทางมราถาอีกด้วยพระราชาก็เห็นด้วยกับแผนการในครั้งนี้ซึ่งสารการขอเป็นพันธมิตรก็ถูกส่งมาที่อัฟกันแต่ว่าจักรพรรดิของอัฟกันเขาก็รู้ทันว่านาจิบคิดจะใช้กองทัพของอัฟกันเป็นเครื่องมือในการล้มมาราถาและก็รอผลประโยชน์อยู่ข้างหลังโดยที่ตัวเองไม่ได้สูญเสียอะไรเลยแต่ตอนนี้ทางอัฟกันเองก็กำลังมีศึกกับเปอร์เซียซึ่งถ้าพวกเขายกทัพมายึดมาราถาได้ก่อนก็จะได้ทรัพย์สมบัติมากมายมาเป็นทุนในการทำศึกกับเปอร์เซียได้ทำให้ตอนนี้จักรพรรดิอัฟกันได้ตัดสินใจทำศึกกับมาราถาทันทีเขาจึงมีการออกคำสั่งให้เคลื่อนทัพทันที ส่วนข่าวการแข่งข้อของนาจิบและการยกทัพใหญ่กว่า100,000ของอัฟกันนั้นมาถึงหูของพระราชาแห่งมาราธาจึงได้มีการเรียกประชุมพวกแม่ทัพโดยด่วนประเด็นคือทางทัพหลวงนั้นสามารถส่งทัพไปรบในแค่ 40,000 นายเท่านั้นและไม่มีทองคำเป็นทุนในการเดินทัพอีกด้วยเนื่องจากตอนนี้มาราธาทำศึกจนสามารถตีเมืองทุกเมืองในฮินดูสถานได้ทั้งหมดแล้วแต่ว่าตอนทำศึกนั้นก็ต้องใช้ทรัพย์สินเป็นจำนวนมากเช่นกันและตอนนี้อาณาจักรเองก็แทบไม่เหลือทรัพย์สินในคลังเลยมันอยู่ในช่วงการฟื้นฟูแต่อยู่ๆศึกครั้งใหญ่ก็เข้ามาพวกเขาจึงต้องหาทางแก้ไขในส่วนนี้โดยเร็วทำให้ทัพลาโคพาน้องชายพระราชาต้องการนำทัพออกศึกและต้องการทหาร 80,000 ได้เป็นอย่างน้อยถ้าน้อยกว่านี้ยากที่จะต้านข้าศึกได้สทาศิวะจึงได้เสนอไปว่าเขาจะขอนำทัพด้วยตัวเองแล้วขออำนาจทางการทหารคืนมาให้กับเขาแต่ก็มีปัญหาเรื่องกำลังพลพวกเขามีกำลังพลแค่ 40,000 นายเท่านั้นซึ่งท่านแม่ทัพก็เห็นว่ามันเสียเปรียบมากที่จะนำทัพไปสู้ในสถานการณ์แบบนี้สทาศิวะจึงเสนอตัวที่นำทัพด้วยตัวเองและขออำนาจทางการทหารคืนทั้งหมดมาให้กับเขาซึ่งเขาก็มีแผนนั่นก็คือจะขอให้เมืองที่ยังเป็นพันธมิตรกันอยู่ในแดนเหนือยกทัพมาร่วมศึกในครั้งนี้จะน้อยจะมากไม่เป็นไรแต่ขอให้ยกทัพมาช่วยกันก็พอแล้วพระราชาถามว่าแล้วเจ้าจะมั่นใจขนาดไหนว่าจะโน้มน้าวพวกเขามาร่วมศึกกับพวกเราได้สทาศิวะเขามั่นใจมากว่าเขาจะทำได้เพราะในอดีตหลายต่อหลายเมืองก็รบเคียงบ่าเคียงไหล่กันมาซึ่งก็มีความสัมพันธ์อันดีกับสทาศิวะที่สำคัญการเป็นพันธมิตรในครั้งนี้ก็น่าจะเพียงพอในการยับยั้งอัฟกันให้ล่าถอยกลับไปได้พระราชาจึงตอบตกลงกับข้อเสนอนี้ให้สทาศิวะเป็นคนนำทัพ 40,000 ทำสงครามกับทัพอัฟกันส่วนทัพอัฟกันก็บุกตีเมืองทางเหนือตามชายแดนแล้วก็ยึดมาได้เรื่อยๆเวลาตอนนี้ไม่คอยท่าแต่ก่อนที่สทาศิวะเขาจะยกทัพออกไปทำศึกพระราชินีก็ยังไม่ไว้ใจตัวของสทาศิวะเรื่องที่กลัวสทาศิวะจะแต่งตั้งขึ้นมาเป็นใหญ่นางขอให้พระราชาแต่งตั้งองค์ชายวีสวัสดิ์ซึ่งเป็นผู้บัญชาการกองทัพในศึกครั้งนี้เพื่อจะได้เป็นผู้คุมอำนาจของสทาศิวะได้พระราชินีก็ยังมีข้ออ้างเรื่องเดิมว่าในอนาคตกลัวว่าสทาศิวะจะชิงบัลลังก์พระราชาก็ไม่ได้คิดระแวงสทาศิวะแม้แต่น้อยแต่เมื่อภรรยาพูดมาทุกวันทุกวันแบบนี้ก็ทำให้พระราชาก็เริ่มหวั่นใจขึ้นมาเหมือนกันพระราชาจึงเอาตามความเห็นของภรรยาของตัวเองกันไว้ดีกว่าแก้แต่สทาศิวะก็ไม่เห็นด้วยที่พาองค์ชายไปด้วยเพราะมันเป็นศึกที่อันตรายซึ่งการพาองค์ชายไปด้วยเกรงว่าจะกลายมาเป็นอันตรายต่อองค์ชายได้แล้วก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าไปในศึกครั้งนี้จะมีชีวิตรอดกลับมาหรือเปล่าราชินีก็อ้างว่าก็แค่อยากให้องค์ชายไปเรียนรู้การทำสงครามแล้วก็ได้ประสบการณ์กลับมาสทาศิวะจึงพูดไปตรงๆว่าข้าเข้าใจท่านว่าพระราชินีกังวลเรื่องอะไรกันอยู่วางใจข้าได้ข้าไม่มีเป้าหมายที่จะครองบัลลังก์นี้แต่ไม่เป็นไรข้าจะพาองค์ชายไปกับข้าแล้วกันพระราชาก็ฝากสทาศิวะว่าให้ช่วยดูแลองค์ชายด้วยซึ่งสทาศิวะก็รับปากว่าจะดูแลด้วยชีวิตเพราะจริงๆแล้วสทาศิวะกับองค์ชายก็รักใคร่กันดีซึ่งองค์ชายก็นับถือสทาศิวะเป็นอาคนหนึ่งอยู่แล้วสทาศิวะเขาก็รักหลานของเขาอยู่แล้วเหมือนกันเป็นเรื่องปกติซึ่งทั้งสองก็ไม่ได้มีอะไรผิดใจกันแม้แต่น้อย ส่วนทัพของจักรพรรดิอัฟกันก็เดินทางมาสมทบกับทัพของนาจิบทั้งสองเดินหน้าพร้อมบุกในทันทีส่วนทางด้านสถาศิวะก็เดินหน้ารวมพันธมิตรเพื่อต่อกรกับทัพของอัฟกันซึ่งก็มีอยู่เมืองหนึ่งที่เป็นเมืองของซูจาอูดซึ่งซูจาอูดมีกำลังรบมากกว่า 20,000 คนซึ่งถือว่าเป็นเมืองที่มีกำลังรบเยอะที่สุดแล้วในเหล่าพันธมิตรกันเองแล้วก็สุจาอูดเข้าฝ่ายไหนอีกฝ่ายจะได้เสียเปรียบทันทีซึ่งสุจาอูดก็เจรจากับทั้งสองฝ่ายเพื่อหาผลประโยชน์ที่ลงตัวมากที่สุดให้กับตัวเอง ทัพพันธมิตรของสตาศิวะเดินทางมาอยู่ที่ริมแม่น้ำแห่งหนึ่งณเวลาที่ทำศึกในตอนนี้อยู่ๆน้ำก็ไหลเชี่ยวมากแล้วน้ำก็ไหลเชี่ยวเกินกว่าที่จะสร้างสะพานข้ามไปได้ปกติน้ำไม่เคยไหลเชี่ยวขนาดนี้มาก่อนแต่ปีนี้ณเวลานี้อยู่ๆก็เกิดพายุแล้วก็ฝนตกหนักมากพวกเขาพยายามสร้างสะพานกันแล้วแต่ก็ไม่สามารถสร้างมันได้แน่นอนว่ากองทัพจะแข็งแกร่งขนาดไหนก็ไม่สามารถเอาชนะธรรมชาติได้แล้วทัพของอัฟกันก็เดินทางมาถึงอีกฟากหนึ่งของแม่น้ำจนได้ผู้นำทั้งสองฝ่ายก็ได้เผชิญหน้ากันเป็นครั้งแรกสถาศิวะและจักรพรรดิอัฟกันซึ่งทัพทั้งสองก็ประจันหน้ากันอยู่คนละฟากของแม่น้ำและที่น่าตกใจนั่นคือซุกจาอูดได้เลือกไปอยู่กับจักรพรรดิอัฟกันแล้วทำให้กองทัพของสถาศิวะเริ่มเสียเปรียบเรื่องจำนวนคนในการรบครั้งนี้แต่ทัพของทั้งสองฝ่ายกลับอยู่นิ่งเป็นเวลานานกว่า1เดือนแล้วเนื่องจากว่าฝนกระหน่ำตกอย่างไม่ขาดสายและยิ่งทวีความรุนแรงขึ้นไปอีกและถ้าฝนไม่ยอมหยุดแบบนี้ฝ่ายของสถาศิวะที่มีเสบียงไม่มากพอจะยิ่งเสียเปรียบเป็นอย่างแน่นอนทำให้พวกเขามีการประชุมวางแผนกันใหม่ไม่รู้ว่าต่อจากนี้ไปจะเอายังไงกันต่อดีหลายคนก็เสนอว่าให้ถอยทัพก่อนแล้วค่อยรวมทัพกลับมาใหม่ในตอนที่พร้อมกว่านี้สตาศิวะกลับไม่เห็นด้วยในข้อเสนอนี้เขาบอกไปว่าถ้าเราทำแบบนั้นถ้าเราถอยทัพจะไม่มีใครอยู่ต้านกองทัพของอัฟกันได้แล้วถ้าเป็นแบบนั้นอีกหลายเมืองจะถูกเข่นฆ่าและผู้บริสุทธิ์จะต้องล้มตายเป็นจำนวนมากเราถึงจะต้องสู้อยู่ที่นี่เพื่อคอยปกป้องพวกเขาและตอนนี้วิธีการแก้ปัญหานั้นก็คือสตาศิวะจะนำทัพขึ้นเหนือไล่ตามแม่น้ำไปแล้วตีเมืองที่มีชื่อว่าเดลีซึ่งตอนนี้ฝ่ายอัฟกันยึดเอาไว้อยู่แล้วแต่ถ้าพวกเขาตีกลับคืนมาได้ก็ถือว่าเป็นการตัดเส้นทางเสบียงอีกฝ่ายแล้วก็เป็นการยึดยุทธศาสตร์ที่มีความสำคัญและก็สามารถตีตลบหลังอัฟกันได้อีกด้วยแต่ตอนนี้ยังมีเมืองอีกเมืองหนึ่งที่ยังไม่แสดงจุดยืนว่าจะเอายังไงดีจะอยู่ฝ่ายอัฟกันหรือจะอยู่ฝ่ายของสถาศิวะซึ่งเจ้าเมืองเป็นผู้หญิงถือต้องเสียสามีไปในสนามรบทำให้นางต้องดูแลเมืองแห่งนี้โดยนางไม่ยอมคุยกับชายใดทำให้ปาวตีภรรยาของสถาศิวะที่ร่วมเดินทัพมาด้วยเพราะนางเป็นแพทย์สนามเธอจึงเสนอไปว่านางเป็นผู้หญิงเหมือนกันก็น่าจะคุยกันง่ายกว่าสตาศิวะตอนนี้ไม่มีทางเลือกแล้วจึงได้ตกลงให้ภรรยาเป็นทูตไปเจรจากับเจ้าเมืองหญิงคนนี้ปาวตีจึงรีบเดินทางเข้าไปในเมืองตอนแรกท่านหญิงไม่ตกลงที่จะช่วยแต่ด้วยความที่ปาวตีนางเข้าใจท่านหญิงเป็นอย่างดีเพราะทั้งคู่ก็ไม่ได้มาจากตระกูลที่สูงส่งเหมือนกันจึงเข้าใจความเจ็บปวดของสามัญชนเป็นอย่างดีว่าสงครามส่งผลต่อสามัญชนมากที่สุดซึ่งสามีของท่านหญิงก็เสียสละชีวิตเพื่อปกป้องประชาชนเขาเอาไว้แล้วตอนนี้ท่านหญิงก็เป็นผู้นำอาณาจักรแห่งนี้เช่นเดียวกับสามีของท่านซึ่งท่านหญิงเข้าใจปาวตีจึงได้ตกลงที่จะช่วยโดยเธอได้มอบข้าวสาร 3,000 กระสอบและทหารอีก 5,000 นายมาร่วมรบในศึกครั้งนี้และปาวตีก็รีบเดินทางกลับมาหาสถาศิวะพร้อมกับนำเสบียงและทหารมาด้วยอย่างน้อยตอนนี้แผนก็ยังดำเนินต่อไปได้ แต่ฝ่ายอัฟกันก็ไม่รอช้า องค์จักรพรรดิมีคำสั่งให้หน่วยลาดตระเวนรีบตามสืบว่าทัพของมาราถากำลังเดินทัพไปที่ไหนกัน ซึ่งก็ได้ความมาว่าตอนนี้ทัพของมาราถาได้เดินทัพขึ้นเหนือจักรพรรดิรู้ทันทีเลยว่าสทาศิวะนั้นมุ่งหน้าไปตีเมืองเดลีเมืองของจักรพรรดิอย่างแน่นอน องค์จักรพรรดิจึงรีบออกคำสั่งให้เดินทัพตามไปทันที เมื่อทัพของสทาศิวะเดินหน้ามาถึงเมืองเดลีสทาศิวะก็สั่งให้เปิดฉากการโจมตีทันที ฮิบบาฮิมคานแม่ทัพปืนใหญ่มือดีที่สุดก็สั่งระดมยิงปืนใหญ่ใส่อย่างหนักทุกนัดที่ยิงออกไปอย่างแม่นยำและเมื่อประตูเมืองถูกตีแตกทัพมาของสทาศิวะก็บุกเข้ามายึดเมืองได้ทันทีซึ่งศึกครั้งนี้ใช้เวลาไม่ถึงวันด้วยซ้ำในการยึดเมืองแห่งนี้มาได้ทัพของสทาศิวะยึดเมืองเดลีมาได้อย่างง่ายดายและเมื่อเข้าเมืองมาได้ปาวตีก็ถามเขาไปว่าท่านเคยคิดสักนิดไหมว่าจะขึ้นครองบัลลังก์อย่างน้อยก็เป็นเจ้าเมืองอยู่ที่นี่สทาศิวะตอบนางไปว่าข้าเกิดมาเพื่อสงครามไม่ใช่เล่นการเมืองในสงครามนั้นเจ้าจะถูกดาบฟันจากด้านหน้าแต่ถ้าเจ้าเล่นการเมืองเจ้าจะถูกดาบแทงจากด้านหลังทำให้สทาศิวะไม่คิดเรื่องที่จะครองบัลลังก์แต่อย่างใดส่วนทัพของอัฟกันก็ตามมาทันทีอีกฟากหนึ่งของแม่น้ำแต่ทว่าน้ำในแม่น้ำนั้นก็ยังเชี่ยวกราดพอสมควรซึ่งสทาศิวะก็ใช้โอกาสที่ฝ่ายนั้นยังไม่สามารถกีทาทัพข้ามแม่น้ำมาได้สทาศิวะจึงใช้โอกาสยกทัพตีป้อมปราการต่างๆของฝ่ายอัฟกันกลับมาเป็นของฝ่ายตนได้สำเร็จซึ่งแผนการนี้ก็คือว่าพวกเขาจะไล่ป้อมยึดปราการไปเรื่อยจนถึงชายแดนแล้วก็ยื่นข้อเสนอให้กับพวกชาวซิกซึ่งพวกชาวซิกก็เป็นอริกับพวกอัฟกันอยู่แล้วและถ้าพวกเขาสามารถผูกมิตรกับพวกชาวซิกได้สำเร็จพวกเขาจะได้กำลังรบมาสู้กับอัฟกันซึ่งแน่นอนว่าจักรพรรดิของอัฟกันรู้ทันและไม่สามารถรอให้เป็นแบบนั้นได้เขาจึงมีคำสั่งให้ยกทัพข้ามแม่น้ำในทันทีถึงแม้ว่าแม่น้ำจะเชี่ยวแค่ไหนก็ไม่สนใจแล้วเพราะตอนนี้อย่างน้อยทัพของสทาศิวะก็ยกทัพออกไปหมดแล้วจึงไม่มีใครอยู่รอโจมตีพวกเขาตอนที่พวกเขากำลังข้ามแม่น้ำข่าวการข้ามแม่น้ำของทัพอัฟกันก็มาถึงสทาศิวะตอนนี้ฝ่ายอัฟกันไล่ตามพวกเขาห่างจากพวกเขาอยู่ราว100 กิโลเท่านั้นสทาศิวะคิดว่าตอนนี้ยังไงพวกอัฟกันก็ต้องตามพวกเขามาถึงก่อนแน่ไม่มีทางที่พวกเขาจะไปถึงชาวซิกได้แน่นอนเพราะจริงๆพวกเขาไม่มีแค่กองทัพถ้ามีแค่ทหารคงไปได้ทันแล้วแต่กลับมีพวกชาวบ้านที่ช่วยมาได้ตอนไล่ยึดเมืองคืนมาด้วยทำให้ตอนนี้การเดินทางของพวกเขานั้นล่าช้ากว่าปกติเป็นอย่างมากและตอนนี้ก็ไม่มีทางเลือกนอกจากจะต้องปะทะกับกองทัพของอัฟกันอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้และที่มั่นของพวกเขาที่ต้องยืนหยัดสู้นั่นก็คือป้อมปราการ Panipat ซึ่งเป็นปราการเล็กๆเท่านั้นแต่ในเมื่อมันไม่มีทางเลือกยังไงก็ต้องสู้พวกเขาจึงต้องวางแผนรบกันอยู่ที่นี่ฝ่ายของสทาศิวะวางแผนตั้งรับส่วนทัพของจักรพรรดิอัฟกันก็เดินทางมาถึงจนได้และพร้อมที่เข้าบทขยี้ในทันทีหลังจากที่ไล่ล่ากันมานานเปลี่ยนเส้นทางการเดินทัพกันมาอยู่หลายเดือนแล้วและในที่สุดทัพทั้งสองฝ่ายก็ได้เผชิญหน้ากันที่ป้อม Panipat แต่ก่อนจะมีการเปิดศึกองค์ชายที่เป็นลูกชายของจักรพรรดิอัฟกันก็ได้เดินทางมาถึงที่สนามรบแล้วก็แจ้งข่าวกับพ่อตัวเองว่าตอนนี้ที่อัฟกันคนของเสด็จพ่อได้ทรยศแล้วพวกเขาพยายามชิงบัลลังก์ซึ่งตอนนี้กำลังทำสงครามภายในกันอย่างวุ่นวายจักรพรรดิอัฟกันไม่สามารถที่จะเสียอาณาจักรของอัฟกันของเขาไปได้เขาจึงต้องรีบเดินทางกลับไปแก้ปัญหาภายในจักรพรรดิอัฟกันจึงต้องการสงบศึกเพื่อรีบเดินทางกลับจึงได้มีการเปิดโต๊ะเจรจาสงบศึกกับฝ่ายสทาศิวะทั้งสองฝ่ายได้เห็นพ้องต้องกันว่าควรจะสงบศึกครั้งนี้ แต่ก็ยังมีปัญหาเรื่องผลประโยชน์กันไม่ลงตัว ทางด้านจักรพรรดิอัฟกันต้องการดินแดนส่วนทางเหนือ ทั้งเมืองเดลีที่เพิ่งถูกยึดไปให้กลับมาเป็นเมืองของเขา แต่สทาศิวะกลับไม่ต้องการจะมอบดินแดนใดก็ตามที่อยู่ในอินโดสถานให้ และยืนยันว่าพระองค์จะต้องยกทัพกลับและไม่เหยียบดินแดนนี้อีกต่อไป แต่จักรพรรดินั้นไม่สามารถกลับไปด้วยมือเปล่าได้ เพราะการเดินทางในครั้งนี้เขาเองก็ลงทุนไปมาก มิเช่นนั้นการเดินทางขององค์จักรพรรดิจะสูญเปล่า สทาศิวะก็ตอบว่าการเดินทัพของข้าก็จะสูญเปล่าเช่นกัน ถ้าผู้บุกรุกยังยืนหยัดอยู่บนดินแดนของอินดูสถาน จักรพรรดิอัฟกันจึงกล่าวว่าสรุปนี้เจ้าจะทิ้งชีวิตเพื่อดินแดนเล็กๆใช่ไหม สทาศิวะจึงตอบกลับไปว่าข้าพร้อมจะตายเพื่อเศษธุลีเดียวของแผ่นดินนี้ ต่างฝ่ายต่างก็ไม่ยอม ผลประโยชน์ที่ได้ไม่พอสำหรับทั้งสองฝ่าย ตอนนี้ทั้งสองฝ่ายเข้าเผชิญหน้ากัน แต่นาจีบก็ต้องการให้มีสงคราม และเป็นคนที่เริ่มก่อสงครามนี้ขึ้นมา เขาก็บอกว่านี่มันกระโจมที่จะต้องเจรจาเพื่อเป็นพันธมิตรกัน แต่ถ้าสู้กันตรงนี้ก็คงไม่ได้อะไร ถ้าเราจะสู้กันแล้วก็ทำศึกที่ปานิปัตแห่งนี้ แล้วก็เป็นไปตามแผนของนาจีบ ทั้งสองฝ่ายตกลงที่จะรบกัน ฝ่ายสทาศิวะไม่รบก็ได้ถ้ายอมแลกกับเมืองไม่กี่เมือง แต่เขาก็ไม่สามารถที่จะตัดส่วนใดส่วนหนึ่ง แม้แต่ส่วนเดียวของแผ่นดินแม่ให้กับผู้อื่นได้ ถ้าจะเสียดินแดนไปเขายอมสู้ตายซะดีกว่า ส่วนทางด้านจักรพรรดิอัฟกันก็ต้องการที่กลับไปแก้ปัญหาในบ้านตัวเองให้เสร็จ แต่การที่กลับไปมือเปล่าก็คงเป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว เพราะลงทุนไปเยอะมากแล้ว จึงเป็นเหตุผลที่ทั้งสองฝ่ายต้องทำศึกกัน และศึกครั้งนี้สทาศิวะจะส่งองค์ชายกลับ เนื่องจากว่ามีความเสี่ยงสูง แต่องค์ชายกลับไม่ยอมกลับ ในฐานะที่เป็นผู้บัญชาการทัพในศึกครั้งนี้ จะให้เขากลับไปได้ยังไง และในเมื่ออนาคตเขาจะต้องขึ้นมาเป็นผู้ปกครองอาณาจักรแห่งนี้ จะให้สทาศิวะที่เป็นท่านอาคอยปกป้องเขาไปตลอดมันเป็นไปไม่ได้ และศึกครั้งนี้เขาเองก็ต้องการจะปกป้องแผ่นดินของตัวเองเช่นกัน สทาศิวะจึงไม่อาจจะขัดความต้องการขององค์ชายได้ สทาศิวะจึงมีข้อแม้ว่าให้องค์ชายร่วมศึกด้วยก็ได้ แต่ต้องห้ามลงจากหลังช้างโดยเด็ดขาด องค์ชายก็ตอบตกลงเขาจะอยู่บนหลังช้าง เพราะถ้าไม่ตอบตกลงก็คงถูกส่งกลับบ้าน สทาศิวะมีคำสั่งให้หนึ่งแม่ทัพที่เขาไว้ใจ ได้บอกกับท่านแม่ทัพไปว่า เกิดว่าเห็นท่าไม่ดีเมื่อไหร่ ให้รีบคุ้มกันภรรยาของสทาศิวะ และผู้หญิงกลับทันที แล้ววันทำศึกก็มาถึงกองทัพมหาศาลพร้อมประจันบาน ทัพของฝ่ายจักรพรรดิอัฟกันมีทั้งหมด 150,000 นาย ส่วนทัพของสทาศิวะและพันธมิตรรวมกันได้ 75,000 นายกำลังรบมันต่างกัน1เท่าตัว และฝ่ายสทาศิวะเคลื่อนทัพบุกโดยใช้ปืนใหญ่เป็นทัพหน้า ซึ่งปืนใหญ่ของอิบบาฮิมคานสามารถยิงได้ไกลและแม่นยำกว่าข้าศึกทำให้ฝ่ายอัฟกันไม่สามารถที่จะเล็งปืนใหญ่และยิงตอบโต้มาได้ ตอนนี้ปืนใหญ่ของฝ่ายสทาศิวะเริ่มเล่นงานทหารด้านหน้า และปืนใหญ่ของฝ่ายอัฟกันจนอัฟกันเริ่มจะเสียเปรียบได้แล้วจักรพรรดิจึงมีคำสั่งให้แก้สถานการณ์ในทันที เขาให้นำปืนใหญ่มาขึ้นหลังอูฐและให้อูฐวิ่งไปมาพร้อมยิงปืนใหญ่ไปด้วย มันจะสามารถหลบปืนใหญ่ได้ การแก้ปัญหาขององค์จักรพรรดิอัฟกันได้ผล ปืนใหญ่ของสทาศิวะไม่สามารถยิงโดนได้ และตอนนี้ทัพของสทาศิวะเองกลับเป็นฝ่ายที่ไม่สามารถเคลื่อนบุกเข้าไปข้างหน้าได้ ฮิบบาฮิมคานจึงสั่งให้ยิงปืนใหญ่ทำลายคลังกระสุนปืนใหญ่ของอัฟกันจัดการให้หมดและผลที่ได้สามารถจัดการคลังปืนใหญ่ของอัฟกันได้สำเร็จตอนนี้ปืนใหญ่ของอัฟกันไม่มีกระสุนปืนแล้วและทางด้านปืนของสทาศิวะก็หมดเช่นกันและก็ถึงเวลาเข้าโจมตีระยะประชิดมีคำสั่งให้ยกทัพเข้าปะทะกันทั้งสองกองทัพเข้าบทขยี้กันอย่างโหดเหี้ยมกลางสนามรบแม่ทัพฝ่ายอัฟกันนั้นโหดเหี้ยมเป็นอย่างมากทำให้ลูกพี่ลูกน้องของสทาศิวะซึ่งเป็นหนึ่งในแม่ทัพคนสำคัญกำลังเสียเปรียบในการต่อสู้องค์ชายวิศวัตเห็นว่าไม่ดีแน่และอยากจะเข้าไปช่วยองค์ชายจึงได้ขัดคำสั่งของสทาศิวะลงมาจากหลังช้างแล้วมุ่งหน้ามาช่วยท่านอาซึ่งตอนนี้ก็โดนแทงจนได้รับบาดเจ็บสาหัสองค์ชายก็เกือบจะไม่รอดแต่ยังดีที่เอาตัวเองรอดมาได้ฝ่ายอัฟกันมีคำสั่งให้พลแม่นปืนทำการสังหารองค์ชายที่เป็นผู้บัญชาการทัพเพื่อจบศึกโดยเร็วที่สุดตอนแรกองค์ชายก็ถูกยิงด้วยธนูจนล้มลงก่อนแล้วหลังจากนั้นก็ถูกปืนยิงซ้ำที่หัวแล้วสิ้นใจไปในทันทีส่วนพลแม่นปืนก็ถูกสทาศิวะสังหารและองค์ชายผู้ที่ได้ขึ้นมาเป็นพระราชาคนต่อไปก็ถูกสังหารกลางสนามรบการต่อสู้ก็ยังทวีความโหดร้ายแม่ทัพเก่งๆหลายคนของสทาศิวะสู้อย่างสุดความสามารถแต่ด้วยจำนวนข้าศึกที่มีมากกว่าพวกเขามากทำให้พวกเขาได้รับบาดเจ็บสาหัสไปทีละคนและที่สำคัญหนึ่งในแม่ทัพที่สทาศิวะไว้ใจที่สุดกลับมาหักหลังของเขากลางสนามรบทำให้สถานการณ์ในตอนนี้ยิ่งเลวร้ายขึ้นไปอีกการถูกหักหลังกลางสนามรบแบบนี้ก็เป็นเพราะว่าสทาศิวะไว้ใจคนของเขามากเกินไปตอนนี้ทหารฝ่ายตนได้รับบาดเจ็บล้มตายจนเกือบหมดแล้วและสทาศิวะจึงตัดสินใจจะสู้สุดกำลังฆ่าพวกมันให้ได้มากที่สุดแต่ไม่ว่าจะเก่งสักแค่ไหนก็ไม่อาจจะสู้จำนวนคนได้สทาศิวะโดนแทงไปหลายแผลจนเขาแทบจะยืนไม่ไหวแล้วและร่างของสทาศิวะก็ค่อยๆล้มลงกลางสนามรบปาวตีเห็นสามีของนางทรุดลงกลางสนามรบท่ามกลางสายตาของเหล่าแม่ทัพผู้ภักดีที่สู้จนไม่สามารถลุกขึ้นมายืนได้แล้วก่อนตายสทาศิวะได้ฝากบาดแผลเล็กๆไว้กับองค์จักรพรรดิแห่งอัฟกันและก่อนที่จะจากไปเขาได้กล่าวประโยชน์สุดท้ายไว้ว่าเลือดทุกหยาดหยดที่หลั่งลงที่นี่กำลังกรีดร้องฮินโดสถานจะไม่มีวันเป็นของท่านจักรพรรดิอัฟกันกวาดสายตาไปยังซากศพที่อยู่ตรงหน้าของเขาแล้วนึกถึงคำพูดของสทาศิวะก่อนหน้านี้ข้าพร้อมที่จะตายเพื่อเศษธุลีดินเดียวของแผ่นดินแม่ของข้ามันเป็นคำพูดที่ยังฝังลึกอยู่ในจิตใจขององค์จักรพรรดิอัฟกันนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาจักรพรรดิอัฟกันยอมรับว่านี่เป็นศึกที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตของเขาทำศึกมานับไม่ถ้วนแต่ข้าไม่เคยเห็นนักรบที่กล้าหาญเท่าสทาศิวะเลยข้าขอยกย่องความกล้าหาญและความเข้มแข็งของชาวมาลาถาและจากนั้นเป็นต้นมาจักรพรรดิอัฟกันก็ไม่เคยยกทัพมาโจมตีฮินโดสถานอีกเลย ส่วนปาวตีที่กลับมาถึงเมืองอย่างปลอดภัยนางเสียใจมากและสุดท้ายนางก็ตรอมใจตายตามสามีตัวเองไป ส่วนองค์ราชินีนางได้บทเรียนในครั้งนี้เป็นอย่างใหญ่หลวงเพราะนางเองก็สูญเสียลูกชายไปเพียงเพราะว่าไม่ไว้ใจสทาศิวะ ส่วนพระราชาถึงแม้ว่าพระองค์จะได้ครองบัลลังก์ต่อแต่พระองค์ก็เสียใจมากกับการจากไปของสทาศิวะชายผู้เป็นดั่งความเข้มแข็งของอาณาจักรแต่ผู้กล้าแห่งมาราถาก็ยังมีอีกมากมายและในอนาคตพวกเขาจะขึ้นมามีบทบาทเป็นอย่างมากในการปกครองแผ่นดินเกิดของตัวเองแล้วหนังก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับกับหนังเรื่องปานิปัตหนังในปี 2019 ครับ สำหรับใครที่ชอบผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผม
Panipat की
มิสเตอร์เคสโอขอขอบคุณและสวัสดีครับ